ก็ปล่อยไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับลำโขงบอกกันฮักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะติด4ในมาแรงเพียงปล่อยแค่1วันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมสุดยอดมากๆเลยนะคะขออนุญาตปรบมือนะคะให้กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะชื่นชมจริงๆเลยนะคะล่าสุดนี้นะคะพุ่งไปที่ 300,000 วิวแล้วค่ะคุณผู้ชมเพียงแค่วัน2วันเองนะคะเนี่ยอย่าลืมนะคะไปกดติดตามนะคะคุณผู้ชมค่ะทางค่ายเพลงเป็นหนึ่งด้วยเนาะค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะคะเป็นคนปล่อยเพลงน้องนะคะคุณผู้ชมขาสำหรับใครที่ยังไม่ฟังนะคะลำโขงบอกกันฮักพี่น้องค่ะรีบไปฟังกันได้เลยนะคะตอนนี้นะคะกำลังมาแรงกันเลยทีเดียวค่ะแฟนคลับเนี่ยก็พูดถึงกันเยอะมากๆอีกหนึ่งผลงานเพลงที่น้องตั้งใจทำสุดฝีมือสุดความสามารถของน้องจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญนะคะพอปล่อยเพลงนี้ออกมาได้กระแสตอบรับดีมากๆเช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้ไปฟังนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยน้องถ่าย MV แบบตั้งใจสุดๆด้วยนะคะเพราะว่าถ่าย MV กลางแจ้งเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วอากาศก็ร้อนพอสมควรนะคะแล้วน้องก็ตั้งใจที่จะร้องที่จะทำเพลงนี้ออกมาอย่างดีที่สุดสุดความสามารถค่ะอย่าลืมนะคะเข้าไปฟังเข้าไปกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจน้องเยอะๆเข้าไปปั่นวิวให้น้องกันด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะว่าน้องเนี่ยต้องได้รับแรง support แล้วก็แรงจริงใจจากแฟนคลับแม่ยกทั้งหลายนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเยอะๆกันด้วยค่ะตอนนี้นะคะทางบอสโนแล้วก็บอสนกนะคะเชียร์เต็มที่เลยนะคะแล้วก็แชร์เพลงนี้ออกไปเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ตอนแรกที่ปล่อยไปเนี่ยเริ่มติด5อันดับในมาแรงเนาะหลังๆมานะคะก็เป็นอันดับ4ในมาแรงค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะก็ยังมาโปรโมทเพลงตัวเองเรื่อยๆอยู่ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมไปกดติดตามให้กำลังใจน้องกันเยอะๆด้วยละกันนะคะแฟนคลับก็ยังปั่นต่อไปนะคะเพื่อติดหนึ่งในมาแรงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ายังดันอยู่นะคะยังดันให้เพลงนี้นะคะติดหนึ่งในมาแรงให้ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะถึงไหมนะคะคุณผู้ชมต้องมารอลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าจะติดหนึ่งในมาแรงหรือเปล่าแล้วก็จะมาแรงจริงๆไหมนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าอยากให้ได้หนึ่งในมาแรงต้องรีบฟังแล้วก็ไปปั่นวิวให้น้องกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยค่ะเป็นเพลงแรกเนาะที่ออกมาในปีนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ตั้งแต่ประมาณช่วงธันวาเนาะปลายปลายธันวานะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เริ่มถ่ายทำ MV นะคะเมื่อประมาณ1อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือเปล่าจิก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ปล่อยมาในวันที่12มกรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพียงแค่วันเดียวนะคะติด4ในมาแรงนะคะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดนะคะต้องอึ้งนะคะในความสามารถแล้วก็ประทับใจในตัวน้องอ๊ะอายจริงๆค่ะด้วยน้ำเสียงนะคะบุคลิกท่าทางนะคะความขยันหมั่นเพียรค่ะคุณผู้ชมค่ะสปิริตการทำงานของน้องนะคะต้องขอชื่นชมเลยจริงๆนะคะน้องเก่งมากๆค่ะอายุเพียงแค่นี้นะคะแต่ว่าน้องทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องขอชื่นชมนะคะ ทางบอสนุนะคะแล้วก็บอสนกด้วยค่ะที่คอยอบรมสั่งสอนน้องนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็คอยพร่ำสอนน้องอยู่ตลอดเวลาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรื่องรำเรื่องการทำงานนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอายุแค่นี้จะให้มาทำงานแบบหนักหน่วงเหมือนผู้ใหญ่แล้วก็รู้กฎเกณฑ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะต้องคอยพร่ำสอนแบบคอยเติมเติมเติมไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งน้องทำได้แล้วก็รู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่ต้องทำยังไงบ้างนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขอชื่นชมนะคะน้องอ๊ะอายพัฒนาตัวเองมาไกลจริงๆค่ะจากวันแรกเนาะแทบจะไม่มีใครรู้จักมีดราม่าเยอะแยะมากมายกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะกว่าจะมาเป็นอ๊ะอายสกุณพรเท่าทุกวันนี้นะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆนะคะต้องขอชื่นชมในสปิริตความสามารถของน้องจริงๆค่ะผ่านดราม่ามาก็เยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าน้องก็เก่งมากๆแล้วค่ะที่สามารถผ่านมาได้จนกระทั่งวันหนึ่งน้องรู้นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าต้องทำตัวยังไงนะคะเมื่อเจอดราม่าหนักๆเนาะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องอ๊ะอายด้วยกันแล้วกันค่ะแล้วก็เพลงนี้นะคะจะเป็นใครแต่งไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขอชื่นชมนะคะเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะก็เคยแต่งให้น้องอ๊ะอายมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ดังทุกเพลงนะคะที่อาจารย์บิ๊กเขียนให้ศิลปินหลายๆท่านเนาะโดยเฉพาะทางคุณบิวจิตรชริยาเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนสนิทเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์บิ๊กเนี่ยเขาก็จะเป็น นักแต่งเพลงแล้วก็ชอบเขียนเพลงให้ศิลปินหลายๆคนนะคะแล้วก็เพลงที่แต่งออกมาเนี่ยค่ะดังทุกเพลงนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีความหมายที่ดีนะคะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะใครยังไม่ฟังคุณผู้ชมค่ะรีบกดไปฟังเลยค่ะลำโขงบอกกันฮักอ๊ะอายสกุณพรค่ะทางน้องอ๊ะอายนะคะก็ยังได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกๆโอกาสด้วยนะคะคุณผู้ชมขาบอกว่าเพลงลำโขงบอกกันฮักขอบคุณพ่อจ๋าย่านุที่ให้โอกาสขอบคุณพ่อบิ๊กที่แต่งเพลงให้ขอบคุณค่ายเพลงเป็นหนึ่งและแฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทุกคนมากๆนะคะที่สนับสนุนช่วยกันปั่นยอดวิวให้อีลา ช่วยสนับสนุนอีหลาน้อยไปดนๆด้วยจ้าพ่อพ่อแม่แม่คนไหนไม่ได้ดูจิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ ลำโขงบอกกันฮักอ๊ะอายสกุณพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะใครที่ยังไม่ฟังรีบๆเข้าไปฟังให้กำลังใจน้องอ๊ะอายด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าน้องเนี่ยก็ต้องออกมาขอบคุณแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่จริงๆนะคะที่คอยเชียร์แล้วก็ support น้องมาโดยตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่านะคะต่อไปนะคะขออนุญาตไปติดตามคิวงานของน้องก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับหมอลำเสียงวิหกนะคะในวันที่ 13 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็อยู่บ้านหนองยาปล้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตำบลหนองห้างเนาะอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมมีใครนะคะได้ฟังหรือยังน้องร้องสดๆหรือยังคะคุณผู้ชมขาบนเวทีเนาะถ้าใครได้ฟังแล้วเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะคุณผู้ชมขามีไหมเอ่ย ถ้าใครได้ฟังน้องร้องสดๆบนเวทีแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะคุณผู้ชมขาเป็นยังไงกันบ้างสนุกไหมเอ่ยคุณผู้ชมรีวิวกันได้นะคะเดี๋ยวไปติดตามผลงานกันต่อนะคะคุณผู้ชมขาสำหรับคิวงานต่อไปของน้องเนาะในวันที่ 14 มกราคมค่ะคุณผู้ชมขาในวันที่ 14 ค่ะคุณผู้ชมคิวงานหมอลำเสียงวิหกนะคะอยู่ที่งานกาชาดชัยภูมิค่ะอำเภอเมืองนะคะจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะคุณผู้ชม ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะแวะเวียนมาได้เนาะส่วนวันที่ 15 นะคะก็เป็นวันพักผ่อนอีก1วันค่ะวันที่ 16 ค่ะอยู่วัดชัยสมพรนะคะบ้านเหล่านาดีตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองนะคะจังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะก็สามารถแวะเวียนไปได้นะคะคุณผู้ชมค่ะผู้ใดที่แบบว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงเนาะอยู่แถวชัยภูมินะคะหรือว่าอยู่แบบแถวแถวแบบในเมืองหรือห่างๆสักหน่อยแล้วอยากไปดูหมอลำเสียงวิหกนะคะคุณผู้ชมสามารถแวะเวียนไปได้นะคะในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะเพื่อได้ฟังน้องอ๊ะอายร้องเพลงซิงเกิลใหม่นี้ให้ฟังเป็นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะร้องสดๆบนเวทีจะเป็นยังไงนะคะเพราะไหมเพราะขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะเพราะว่าจินเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเนี่ยจะร้องให้ฟังหรือเปล่านะคะเผื่อมีลุ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะถ้าใครแวะเวียนไปได้ก็อยากให้ไปดูนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะทางบอสนกนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังรับบทนะคะเป็นสาวสองอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็อยากให้แฟนคลับนะคะงดดราม่าแล้วก็เข้าใจณจุดนี้ด้วยเนาะคุณผู้ชมค่ะเพราะคนเรานะคะมักจะรักเราคิดถึงเราในวันที่เราไม่อยู่แล้วเสมอดั่งชีวิตสาวอรชรนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องคะใครรักอรชรบ้างนะคะคอมเมนต์มาดูกันหน่อยค่ะใครเข้าใจบ้างนะคะการแสดงที่สมบทบาทนี้นะคะต้องขอยกให้ทางบอสนกเลยจริงๆค่ะไม่ว่าจะแสดงบทไหนคือตีได้หมดทุกบทเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เราก็ต้องมองในมุมมองการแสดงเนาะ เรามองว่าเขาเนี่ยแสดงได้ทุกบทบาทค่ะบอสนกจะแสดงเป็นพระเอกเป็นตัวร้ายหรือเป็นสาวสองก็ได้ทุกบทนะคะคุณผู้ชมค่ะหรืออาจจะเป็นตลกก็ยังได้เลย เราต้องชื่นชมในความสามารถของการแสดงของบอสนกเขานะคะคุณผู้ชมค่ะว่าสามารถตีบทแตกได้ทุกบทบาทไม่ว่าจะได้รับบทไหนก็สามารถแสดงได้ทุกบทเนี่ยเราต้องขอชื่นชมแล้วก็มองในมุมมองการแสดงนะคะเนี่ยคือเก่งนะคะคุณผู้ชมค่ะมีความสามารถที่หลากหลายนะคะ แต่ถ้ามองไปเป็นเรื่องดราม่าอย่างเดียวอันนี้นะคะมันก็จะดูการแสดงเนี่ยไม่สนุกนะคะคุณผู้ชมค่ะมันจะมองเป็นเรื่องแบบน่าอายแล้วก็มองแต่เรื่องดราม่าอย่างเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมก็อยากให้แฟนคลับเปิดใจมองในมุมมองอีกแง่มุมนึงเนาะคุณผู้ชมค่ะ เป็นศิลปินเป็นนักแสดงนะคะ เป็นหมอลำนะคะ ต้องแสดงได้ทุกบทค่ะ แล้วก็ต้องแสดงแบบสมจริงสมบทบาทนะคะ พอลงจากเวทีก็ต้องเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะบนเวทีก็คือการแสดงนั่นเองค่ะ อยากให้แฟนคลับให้กำลังใจนะคะ แล้วก็รู้จักนะคะว่าอ่ะอันนี้ก็คือการแสดงเนาะอยากให้ทุกคน support นะคะโฟกัสที่การแสดงมากกว่านั่นเองค่ะ ยังไงจริงก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้น้องอ๊ะอายนะคะบอสนกด้วยนะคะคุณผู้ชมขาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันเยอะๆค่ะ อย่าลืมนะคะไปฟังซิงเกิลใหม่นะคะของน้องอ๊ะอายด้วยนะคะลำโขงบอกกันฮักนะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจเยอะๆแล้วก็อย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องกันเยอะๆค่ะ ส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ